อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ในภาษากัมพูชาครับ
สวัสดีค่ะ
อรุณสวัสดีค่ะอาจารย์
อรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์ครับอรุณสวัสดิ์แปลว่าอรุณสวัสดิ์หรือจะจุมเรียบสัวก็ได้จุมเรียบสัวเนี่ย
จุมเรียบสัว
สวัสดีทั้งวันก็จุมเรียบสัวได้นะอรุณสวัสดิ์
ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ก็ราตรีสวัสดิ์
อ๋อ
จะนอนกันแล้วเหรอคะ
คล้ายๆเรา ยังเช้าอยู่ยังมีคำถามด้วยมีคำถามด้วยนะครับสุภาษิตของกัมพูชาที่บอกตีไหปลาร้าให้แตกมีความหมายว่าอย่างไรความหมายที่หนึ่งนี้คุณเซนเชียนี้
ค่ะ ค่ะ
ทำอะไรก็ทำให้สุดความสามารถ
อืม
นี่อันที่หนึ่งอันที่สองปลาร้ามันก็มีกลิ่นไงตี
ค่ะ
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 มันเหม็นเอาความลับในกลุ่มในบ้านตัวเองไปบอกคนอื่น
มัน
อ๋
อันนี้เป็นทางเลือกที่สอง
ก็ผึ่งฉาวโฉ่ไปทั่ว
อ อ๋อมีความก้ำกึ่งละ
ก็มีความ
เริ่ม
เออ
ก้ำกึ่ง
ไม่แน่ใจ
<laughs> รางวัลที่ได้นี่เป็นสครับอย่างดีนะครับเอาข้าวหอมมะลิอย่างดีแล้วก็ใส่เครื่องอะไรหลายๆอย่างสำหรับสครับคุณเซนที่บอกว่าผิวยังดีจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ วันนั้นลองทามือข้างหนึ่ง
ใช่ไหมครับ
ใช
ตอนนี้สอ่งข้างยังผิวสีไม่เท่ากันอยู่เลย
ถูกต้อง
<laughs> ขนาดนั้นเลยนะครับมีคำถามทางบ้านไปดูคำถามทางบ้านวันนี้จาก
ค่ะ
LINE Official ครับ
ใช่ค่ะเป็นคำถามจากคุณพรพันธ์นะคะถามบอกว่าการไปเที่ยวประเทศเพื่อนบ้านต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้างลำบากยุ่งยากไหมคะวงเล็บสูงวัยแล้วค่ะไปทัวร์จะดีกว่าไหมคะ
โอ้ย ก็ถ้าไปทัวร์ก็ง่ายกว่าแต่ว่าไปเที่ยวเองก็ได้ครับโดยเฉพาะอย่างเมียนมาสป.ลาวกัมพูชาเนี่ยไปสบายๆเพราะว่าไปสบายแล้วส่วนใหญ่เขารักคนไทย
ค่ะ
อืม
นะ Vietnam อาจจะสับสนนิดหน่อยชีวิตแล้วก็ผมว่าไปได้ฮะสบายๆไปเที่ยวเลยไปทัวร์ก็ง่ายแต่ว่าไปด้วยตัวเองเนี่ยก็จะไปเสาะหาร้านอย่างที่ผมเดี๋ยวจะพาไปทานได้เมื่อ2 วันไปเจอผู้ประกอบการทัวร์เยอะเลยที่เสร็จจัดประชุมที่จังหวัดตราดปรากฏว่าทุกคนมาเดินมาหาผมว่าไอ้ร้านที่ไปทานเนี่ย เขาไม่รับทัวร์คือมีลูกทัวร์เยอะมาก
อ๋
อยากขอไปดู
อืม
อ
รายการเราแล้วบอกเนี่ยบอกทัวร์ไปร้านนี้นะร้านนั้นนะแต่ร้านนี้ส่วนใหญ่เขาไม่ค่อยรับทัวร์กันที่เราเลือกกัน
อยากไปร้านนี้
อ๋ออ่ะต้องไปกันเอง
นะครับ
แหม
อย่างเช่นร้านนี้นะครับไปแล้วครับพาไปดูร้านนี้เลยครับเป็นร้าน Chinese House นะครับไปดูบรรยากาศนี่จากด้านนอกนะครับนี่เป็นร้านจีน
ค่ะ
นะทาสีใหม่เป็นร้านใหม่แบบนี้ถ้าคีย์ Google จะเจอคำว่าเทปุยก่อน
โอ้สวยจัง
TEPUI เทปุย นี่พอเข้ามาข้างในเนี่ยเดินเข้ามาข้างในเนี่ยนะครับคือทีแรกก็บอกเป็น Chinese House ก็ไปดูบอกเป็นร้านติดอันดับยอดนิยมอันหนึ่งนะ
อืม
พอเข้าไปเดี๋ยวดูบรรยากาศนี่ข้างในเห็นไหม
โอ้สวยงาม
ข้างในที่เห็นกระดำกระด่างนี่เขาตั้งใจขีดนะฮะเป็นไปขูดเพื่อให้สีมันกระเทาะให้ดูเก่าๆให้ดูคลาสสิกให้ดูคลาสสิกเนี่ยแล้วก็สวยอย่างเงี้ยอันนี้เป็นชั้นล่างนี่หมวยคนนี้สวยมาก
ค่ะ
สวยจริงค่ะ
นะฮะ นะสวยไหมร้านเข้าไปแล้วเก๋มากเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศนี่ชั้น2พาไปชั้น2ชั้น2เป็นห้องจัดเลี้ยงใหญ่ข้างล่างเป็นเหมือนกับทานเหมือนพวก
สวยค่ะ
finger food ทั้งหลายข้างบนเป็นดินเนอร์ใหญ่จุได้สัก 40-50 คน
โอ้ก็เยอะ
นี่ผมกำลังจะพาคณะทีเซไปดินเนอร์กันที่นี่ข้างบนก็สวยมาก
ค่ะ
เก๋นะฮะจัดรูปแบบไหนก็ได้ที่เราอยากจัดนะเก๋ไก๋มากนะครับไปดูของตกแต่งสวยๆข้างล่างนี่ภาพเพิ่มอะไรนี้เขาเลือกมาได้ผมว่าได้กลมกลืนนะสวยบรรยากาศดีแล้วก็มีที่นั่งสวยๆเนี่ยเดินดูแล้วเพลินฮะร้าน
อืม
ค่ะ
นี้
ถ่ายรูปสวย
ใช่ถ่ายรูปสวยไฟเฟยรู้สึกคนแต่งมี taste เนี่ยดูสิ
อื
ไม่ได้มีแต่งสวยเฉยๆแต่ว่าสำหรับ วัยรุ่นอย่างคุณเซนจะม
พี่อีฟก็วัย
ีที่เปิด
แล้วทำไม
รุ่นค่ะ
แผ่น
อาจารย์ละหนูไว้
มีตั่งด้วย ไม่เดี๋ยวอิฟก็เอาขึ้นตั่งแล้วนี่เขามีที่ scratch แผ่นไว้ด้วย
อ๋อ
เปิดเพลงแบบที่แบบ
อ๋อ
โอ้ยวัยรุ่นน่ะ
วัยรุ่นนะ ไม่ใช่แบบเปิดเพลงเก่าๆเฉยๆ
นึกว่าจะต้องคลาสสิกอย่างเดียวนะคะ
ดูวัยรุ่นวัยรุ่นนะครับ
ค่ะ
เชฟที่นี่คือคุณเอมี่บาร์เอมี่บาร์เนี่ยเป็นเชฟที่เคยชนะไอเชฟกระทะเหล็กเมืองไทยมาแล้ว
โอ
ปี
อ๋
้
57เนี่ยมันเป็นสาวชาวแอฟริกาใต้
อ
ค่ะ
นะฮะเธอมากับ มาลุยลงทุนที่นี่อยู่เมืองไทยแล้วก็อยากมาตั้งต้นเนี่ยฮะสุดท้ายเรื่องนี้ก็จบลงได้ว่าสองคนก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ยัง
ไม่ใช่ค่ะ
ยังไม่จบ
อาจารย์
Happy Ending จัง
<laughs> ยังไม่จบ เอาไปดูอาหารจานแรก
อาจารย์มุกเยอะจริง
ไปดูจานแรกครับเป็น signature เลยนี่เอาแป้งตอร์ติญาแป้งแบบเม็กซิกัน
ค่ะ
ข้างในเป็นเป็ดปักกิ่ง
ๆโอ
อืมอ๋
้
เอาเป็ดปักกิ่งแทนที่จะห่อแบบแป้งจีนใช่ไหมเอาแป้งแบบเม็กซิกันเนี่ยแล้วมาพอดีคำเลยนะครับ
อ ค่ะ
เป็ดปักกิ่งก็เหมือนเป็ดปักกิ่งออกหวานๆเนื้อเป็ดหวานๆอร่อยอร่อยได้ความเก๋ไก๋คือแป้งมันจะหนากว่าแป้งเป็ดปักกิ่งจีน
ค่ะ
อื
ปกติ
ม
นี่คนไทยเอามาประยุกต์ทำได้นะฮะเลยลองดูนะทำแบบนี้
อืม ค่ะ
แบบนี้ใช่ไหมคะที่เรียกว่าอาหารฟิวชั่น
ฟิวชั่นเก๋ไหมเดี๋ยวยัง
ผสมผสาน
นี่เป็นตอร์ติญาเป็ดปักกิ่ง
ค่ะ
นะครับอันนี้อร่อยแน่นะครับอันต่อมา
อันนี้ล่ะคะมีฟองๆด้วย
นี่เป็นอกเป็ดจากเมืองไทยนะอกเป็ดอบซอสบีทรูท นะ
อืม
เชฟเอมี่เคยอยู่เมืองไทยบอกเป็ดเมืองไทยอร่อย
ค่ะ
อืม
ก็สั่งนำเข้าจากเมืองไทยไปและสีชมพูนั่นก็
สวยจัง
สีสันสวยงาม
คือซอสบีทรูทนะผมสั่งแบบ
ค่ะ
medium ทานพวกนี้มันต้อง medium หน่อยนะแล้วเนื้อเป็ดมันจะยังคงความนุ่ม
อืม
และหวาน
อร่อยบอกเลยว่าอันนี้อร่อยนะอัน
ค่ะ
นี้อร่อยนะครับอีกอันนึงเนี่ยคนไทยทำได้เลย
ค่ะ
นี่ปลากระพงซอสเขียวหวาน
อ๋
อ๋
เอาปลากระพงมา
อ
อ
grill นะมา grill จน หนังมันเกรียมๆหน่อยกรอบๆหน่อยแล้วเอาเครื่องแกงเขียวหวานเนี่ยมาทำเป็นซอสโรยไว้นะครับไม่ต้องให้เผ็ดมากเผ็ดนิดๆได้กลิ่นเครื่องแกงอร่อยมากอันนี้บอกว่าเก๋ไก๋เลยคนที่ชอบทานปลากับชอบทานเครื่องแกงนี้อร่อยนะทานแล้วเพลินเลย
ค่ะ
ค่ะ
สเต็กปลากระพงซอสเขียวหวาน
อืม
อีกจานนี้เป็นจานที่ผมชอบมากนี่ดูจากหน้าดูไม่รู้เลยใช่ไหมนี่ crostini plate crostini นี่คือขนมปังกรอบขนมปังกรอบที่ใส่หน้าต่างๆคล้ายบรูเชตต้านะเป็น
ค่ะ
ของทานเล่นเดี๋ยวมาดูกันแต่ละหน้ามีอะไรบ้างอันนี้เป็น plate มีอยู่6อย่างเลยอันแรกเป็นหน้าแซลมอนนี่เห็นไหมเป็นหน้าแซลมอน
อืม นี่
เดี๋ยวผมจะทานอันนี้แหละนะอีกอันหนึ่งก็เป็นหน้าแตงกวา นะหน้าแตงกวาก็จะอร่อยสำหรับคนชอบผักโดยเฉพาะ
ค่ะ
อืม
นะครับนี่หน้าแตงกวา ก็อร่อยอีกแบบอีกอันหนึ่งเป็นหน้าเป็ดปักกิ่ง
อื
อืม
ประยุกต์ใช้อย่างในเกียถ้าไม่อยู่ในแป้งตอร์ติยา
ม
ดูเชฟจะชอบ
ก็เชื่อ
เป็ดนะคะ
<laughs> อีกอันหนึงเก๋กว่าหน้ากิมจิเอากิมจิเกาหลีมาใส่
อ๋อกิมจิสไตล์เกาหลี
เปรี้ยวๆเค็มๆเผ็ดนิดๆนะอีกอันหนึงเป็นหน้าไข่ออนเซ็นแบบญี่ปุ่น
โอ
อ
ไข่ต้มแบบญี่ปุ่
้
ื
น
หลายชาติ
ม
นะฮะแล้วอีกอันหนึงก็เป็นหน้าแบบสลัดเห็ดสลัดเห็ดแบบอิตาเลียนนะครับ
เลย
ค่ะ
เวลาทานก็
อื
น้ำลายไหล
ก็ได้ความรู้สึกหลากหลาย
ต้องเอามือทานเลยนะครับผมทานอันที่เป็นแซลมอนอันนี้อร่อยอันนี้อร่อยบอกเลยว่าอร่อยมาก
อร่อย ค่ะ
มาภาพที่ทานไม่ยอมมานะฮะสงสัยมีปัญหาไหมมีปัญหาไปจานต่อไปเลย จานต่อไปก็เลยก็ได้นะครับเป็นจานต่อไปเป็นมาจากอินเดีย ซามโมซาซามโมซานี่คือกะหรี่ปั๊บอินเดียนั่นเอง
อ๋อซาโมซ่า
ค่ะ
อันนี้เป็นไส้เนื้อถ่ายมาฝากคุณอิฟโดยเฉพาะ
ค่ะ อื
โอ้โฮดู
นะเพราะเป็นคนชอบเนื้อ
ม
ข้างนอก
เขาโหจานนี้อร่อยมาก
แล้วพี่อิฟก็ชอบของทอดมากค่ะ
<laughs>
รักษาสุขภาพเป็นคนรักษาสุขภาพ
ดูมันใช่มากนะคะอาจารย์เมนูนี้ <chuckles>
<laughs> คือซามโมซ่านี่มี2แบบท่านผู้ชมครับคือมีกรอบกับแบบนุ่มอันนี้แบบกรอบแล้วข้างในเนื้อนะโอ้โหเนื้อนุ่มนวลแล้วก็เครื่องเทศนี่หอมมากอันนี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดนะครับอันสุดท้ายฟิวชั่นเอาไป เป็นขนมเบื้องไข่บันเสี่ยวของ Vietnam
บั๋นเสี่ยว
ของ Vietnam ก็มีขายนี่ก็เหมือนกับที่เมืองไทย
นี่เหรอคะ
แต่เอามาทำให้ดูเป็นแบบ
นะ ตกแต่งสวยๆเก๋ๆหน่อยนะตกแต่งสวยๆก็กินกับน้ำจิ้มของ
ฟิวชั่นอืมค่ะ
Vietnam บอกได้เลยว่าอร่อยร้านนี้อร่อยครับเก๋ไก๋ไปบ่ายๆก็จะขายพวก
ค่ะ
finger food ถ้าไปตอนเย็นก็จะเป็นพวกดินเนอร์จานใหญ่ๆเชฟปุย
นี่ไงอาจารย์รับประทาน
รับรองว่าอร่อยอร่อยทุกจานนะครับเชฟก็เขาคอยดูแลเราอยู่เอมีบาทบอกไปเลยว่ามาจากรายการนี้นะครับก็จะดูแลเป็นพิเศษให้
ค่ะ อือหือ
<chuckles> เต็มปากเต็มคำดีนะคะ
ที่เอามาให้ดูพวกนี้เพราะว่าร้านประเทศพวกนี้เขามีของอร่อยอร่อยเยอะร้านดีๆเยอะเนี่ยเห็นไหมขนาดกัมพูชาใครจะไปคิดว่าไม่มีร้านแบบนี้มี
อาจารย์ ค่ะ ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเขาก็แจ๋วไม่แพ้เรา
แล้วก็วัตถุดิบดีๆก็ไปจากเมืองไทยด้วย
ไปจากเมืองไทยด้วยนะครับไปเถอะครับอร่อยครับไปเที่ยวกันได้สบายๆเลยนะครับส่วนคำเฉลยคำถามที่บอกว่าตีไหปลาร้าตัวเองแตกนี่ก็คือเอาความลับในกลุ่มในบ้านตัวเองไปเล่าให้คนอื่นเขาฟัง
อืมน่าไป ค่ะ เห็นไหมล่ะเซนบอกแล้วว่าต้องเป็นข้อสองพออาจารย์บอกมาว่าปลาร้ามัน นะ
เหม็น
ส่วนที่บอกว่าเวลาทำอะไรตั้งใจทำให้ดีที่สุดสุภาษิตกัมพูชาบอกว่าล้วงไหปลาร้าล้วงให้ถึงรักแร้คือล้วงไปจนสุดไหปลาร้านี่ล้วงอย่างนั้น
อ๋อทำให้ดีที่สุด
โอ
ทำให้ดีที่สุดล้วงไหปลาร้า
้ ไหใหญ่มากเลย
ล้วงจนถึงรักแร้ก็ประมาณนี้ไงไหปลาร้าใช่ไหมครับอันนั้นก็
ค่ะ
นี่กะจะให้น้องเซนมาเอาดีทางการใบ้ไม่ได้เหรอคะ
ผิดนะ
ผิดตลอดเลย
ติดตามพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้เริ่มใหม่
พรุ่ง
ค่ะ
เหมือนคุณผู้ชมนะคะพรุ่งนี้มาเริ่มกันใหม่ค่ะแล้วก็ติดตามข่าวสารของข่าวเช้าวันหยุดกันได้เหมือนเดิมวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ